ฉันชอบดื่ม กาแฟจังเลย โอ้ยวันนี้อยากจะดื่มกาแฟเย็นๆสักหน่อยเว้ยแล้วก็นั่งดูทีวีสักหน่อย เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กลับมาจะมาแกล้งครูมิทีอีกแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นครูที่ว่า ตอนนี้ครูมักดื่มกาแฟ เรานัดภารกิจของเราก็คือ อะไรวะ <laughs> เอาดื่ม อะไรวะ หาอุปกรณ์เข็มหมุด เพื่อจะไปตั้งไว้ ในโซฟาของครูเมธีเพื่อ ครูเมธีจะ นั่งแล้วก็ปักตูดนั่นเอง <laughs> เอาเดี๋ยวมาลุยกันเลย ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป อุ้ย เรากำลังจะเข้าไปเพื่อจะให้เข็มหมุด ให้ปักตูดคุณเมธีให้ได้ ตอนนี้คุณเมธีกำลังอยู่ครูเมธี กำลังออกกำลังกายอยู่ชั้นบน โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วอุปกรณ์ เสร็จโจร โอ้ยแล่นแล่นแล่นตอนนี้ครูเมธีมาแล้ว เฮ้ย โอ้ยจะทันไหมเนี่ย เฮ้ยกำลังลงมาครูเมธีกำลังลงมาเอ้ย ไปสิลูกพี่รออะไรเรา ฮ่าฮ่าเฮ้ย โอ้โห จะเจอไหมวะ เฮ้ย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 แล่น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  เราต้องรีบแล้วเราต้องรีบแล้วมีไหมโอ้
Is there a secret witch inside?
ปักตูดโอ้เสียวตูดจังเลย <laughs> ภารกิจต่อไปเราคือ เอาปล่อยแมว
Shut up, you silly cat.
ปล่อยแมวที่คุณครูมิธีขังไว้
I'll keep you locked in here forever.
โอ้เราต้องช่วยชีวิตแมวฮ่า เดี๋ยว เจอฉันเจอฉันฮ่าฮ่า แกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะช่วยแกเองเจ้าแมวฮ่าฮ่าเป็นไงตอนนี้เราต้องหาอุปกรณ์ ที่จะช่วยแมวให้ได้ ก็คือหากุญแจเพื่อจะไข แมวออกจาก ที่ขังไว้ เฮ้ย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  ตอนนี้คุณครูเมธีกำลังเลาะอยู่โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วกระเจ กุญแจ เจอแล้วเราต้องไข แมวออก ตอนนี้เอาไข่เลยลูกพี่ จัดการ open เฮ้ยเปิดเปิดโอ้ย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 คุณครูมิทีกำลังว้าเฮ้ย หนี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 ไม่รอแล้วไม่รอแล้วเฮ้ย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 อ้าว คุณครูมิทีจะหันไหมเนี่ยเฮ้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 ยอ้าว จับได้เฉย โอ้โหเสียหลักโอ้ย
Shut up, you silly cat.
เงียบดีๆนะเจ้าแมว
Here forever.
โอ้ยฉันจะขังแกไว้ที่นี่จนตายเลย เพราะว่าคุณเมธีไม่ชอบแมวนะครับ แล้วก็จะขังแมวไว้ จนตาย <laughs> เพราะฉะนั้นภารกิจเราคือ ไปช่วยชีวิตแมวปล่อยออกให้มันเป็นอิสระ <laughs> ไปเลย รอสันก่อนนะลูกพี่ ฮ่าฮ่า เฮ้ย เลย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  โอ้ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะทันไหมจะสำเร็จไหม คิดว่าน่าจะสำเร็จนะคิดว่า <laughs> เฮ้ยต้องสำเร็จให้ได้เพราะว่าเราก็ไม่น้อยหน้าไผ่แล้วเฮ้ย เป็นไงเป็นไง เฮ้ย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 คุณครูมาแล้วเฮ้ยรีบรีนี่นี่นี่ลูกพี่รออะไร เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งเฮ้ยมันไล่ คุณครูไล่คุณครูไล่ตามมาเฮ้ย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 จะทันไม่ดี ตูนแรงเลยโอ้ โอ้ยใครเอาไปเอาแมวสัตว์ไปวะเนี่ย โอ้ ถ้าฉันจับได้นะ จะดีดหำให้แตกเลย <laughs> ฮ่าฮ่าภารกิจต่อไปนี่คือ ทำลายวันเกิดของคุณครูมิทีฮ่า เดี๋ยวเสร็จเจอสัน โอ้ย yummy yummy Happy birthday Happy birthday ฮ่าฮ่าไอ้คุณครูมิที โอ้ยคิดจะปาร์ตี้เหรอเดี๋ยวเจอผมฮ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอกำดักกำดักไม่ได้ เจอกำดักเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวจะเหยียบเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณครูมาคุณครูมาเฮ้ยรีบนี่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 โอ้ยเฮ้ยคุณครูไล่แล้ว <laughs> มันจะทันไหมเนี่ยเฮ้ยคือตอนนี้ครูกำลัง เข้าไปเข้าไปเข้าไปในเฮือนแล้ว เฮ้ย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 นี่คุณครูคุณครู ตอนนี้คุณครูกำลังนั่งอยู่ที่โซฟาโอ้โห เสียวจริงเลย เฮ้ยเข้าไปสิลูกพี่ เดี๋ยวฉัน รอฉันก่อนนะคุณครู เดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวเจอผม <laughs> เป็นไงเป็นไง ภารกิจของเรา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณครู คุณครูลงมาเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยฉันนั้นยังไงวะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกพี่ไม่ใช่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยคุณครูมาอ้าว <laughs> หนีไม่ทันโอ้ยตาย <laughs> เฮ้ยแย่จริงๆเลย หนีไม่ทัน เฮ้ยเริ่มไหมเริ่มไหมเฮ้ย แบบนี้เราต้องสำเร็จนะอ่าฮะ ไม่ให้จับเธอแกจับได้คุณครูมิสซีตอนนี้เราต้องหาเทียนก่อน เทียนก่อนเพื่อจะเปลี่ยนเทียนมันระเบิด <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเทียน เฮ้ยเอาไปวางไว้ในเค้ก เข้าไปตอนนี้ครูมิตี้กำลังอยู่ในห้อง เราหน้าที่ของเราก็คือเอาเทียนไปใส่ไว้ในเค้กเฮ้ยมันต้องสำเร็จให้ได้มันต้องสำเร็จให้ได้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เจอสารคุณครูมิตตี้ <laughs> เธอจะหนาวเดี๋ยวเธอจะหนาวเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณครูจะจับได้โอ้ยตอนนี้คุณครูกำลังแต่งหน้า <laughs> เจอฉัน เจอฉัน อุ้ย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 คุณครูมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณครูมารีบหนีรีบหนีสิเพื่อนอ้าว เฮ้ยนี่หนีไม่ทัน <laughs> เฮ้ยคุณครูกำลังเมื่อกี้นี้คุณครู ตามเราเข้าตั้งนอกนะ ตอนนี้คุณครูกำลังเข้าบ้าน เฮ้ยมันกำลังเข้าบ้านเข้าไปสิจะรออะไร อุ้ยอุ้ยประตูนี่คุณครูล็อกนะตอนนี้ ล็อกเราต้องเข้าทางหน้าต่าง เรา เข้าทางหน้าต่างดีกว่าเฮ้ยเข้าไปเข้าไป เดี๋ยวเจอฉันเจอฉัน <laughs> ฉันไม่กลัวแกหรอก คุณครูตอนนี้โหดร้ายโหดร้ายโอ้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 ยคุณครูบ้ารีบหนีเว้ย
Punish you, you little rascal.
เฮ้ย จับไม่ทัน เกือบทันนะเมื่อกี้นี้ เกือบคุณครูจับได้ คุณครูตอนนี้โกรธแรงมากๆเลย แกล้งกันดีนะ แกล้งคุณครู มาเกินไปคุณครูโกรธแล้วนะ เฮ้ย เอาคุณครูตอนนี้อยู่ชั้นถึงละ อยู่ชั้น2คิดว่า เว้ย เฮ้ยต้อง เปลี่ยนเทนเฮ้ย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 รีบหนี้รีบหนี้
Time to party.
รีบหนี้เฮ้ยวิดแล้วรอดแล้ววันนี้ โอ้คุณครูมัวแต่ยังอยู่สั่นถึงโอ้ยยังสบายใจเว้ย เฮ้ยสำเร็จแล้วภารกิจโอ้ยถึงเวลาได้ปาร์ตี้สักหน่อยเว้ยวันเกิดของเราวันนี้ Happy birthday Happy birthday to me โอ้ย โอ้ยใคร